แล้วมันได้อะไร บอกว่าเข้าห้องน้ำก่อนไง ยังยัง
มา มึงขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปขี้ก่อน กรรมการปวดขี้
ก็กูใจร้อน
กูบอกขอขี้ก่อน
เนี่ยทำไมไม่มีใครมีได้ไง
ทำงี้ในสารครั้งทำไม กูยังไม่ได้ขี้เลย
อี
ลีลาลีลาลีลามากไม่ยอมให้กูหมกไม่ยอมหมกสักทีต้องอย่างนี้ต้องมังเงกอย่างนี้ ไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน
ทำไม่เยอะทำไม่เยอะ
คิดว่าคิดว่าไข่มึงหอมจะมา
ได้ทีมึงได้ทีมึงมังเอกไล่ได้ทีมังเอกไล่มึง
จะเก่ง
ถึงไหนวะฮะจะเก่งถึงไหน
บล็อกเคาน์เตอร์เขาเตะเตะ combo combo
ทุบหลัง
มึงจะเก่งไปไหนต่อยกูแป๊บเดียวล้มเนี่ย โอ้ชูมือแล้วเตะเตะเตะนั้น
นี่มานี่เห็นเห็นป้ายไหมเห็นป้ายไหมมันลดราคา มันลดราคารีบไปซื้อซะ
ไม่ฟัง
ไอ้กรรมการนี่มันอะไรนักหนาฮะ กรรมการเหรอกรรมการก็ลงกับมึงนี่แหละ สร้างห้องน้ำมันเลยนักหนาห้องน้ำ
โอ้ยสงสารกูบ้างกูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับห้องน้ำเลย
I didn't ask for this. I have no quarrel with these men.
ฟังกูบ้างไหมจงจำไว้
I never claimed to be no hero.
ที่นี่ มันไม่มี ห้องน้ำ
เอ้าไม่มีเหรอ นี่กูเรียกร้องไปเพื่ออะไรอะโทษโทษพี่โทษพี่โทษครับ
จริงๆผมอยากพูดให้เยอะกว่านี้ แต่พอดีว่า ไม้มันถ่านจะหมดแล้ว โยนทิ้ง
ไม่ทราบว่าลุกไหวไหมครับ ไหวเตี่ย